สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ วันนี้พี่พีจะพามาดูนะฮะ ภาพ fan art ที่เด็กๆทำให้นะฮะภาพแรกเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม อี พี หนึ่งนะครับถ้าเกิดมีคนส่ง fan art มาผมก็จะอัดคลิปทำคลิปรีวิวนะว่ามีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับผมอันนี้ภาพของน้องโวรดานะฮะนี่ฮะมีลายเซ็นด้วยเห็นไหมเป็นไงอย่างเฟี้ยวนะฮะนี่ภาพสไตล์แบบการ์ตูนการ์ตูนนะผมชอบมากเลยนะเนี่ยเขาทำดูดีนะฮะแล้วก็มีบิดภาพให้มันแบบดูแบบเข้ากับเสื้อด้วยนะครับผมผมสีดำนะฮะเป็นหูแมวหูแมวมีแบบเขาเรียกอะไรนะมี accessory เจาะหูด้วยนะครับตาเป็นรูปเอ่อดวงดาวนะครับผมน่ารักมากนะครับรู้สึกเหมือนอะไรนะเรื่อง Powerpuff Girl ทุกคนเคยเคยดูไหมที่มันจะแบบหัวตัวโตแล้วก็แบบตาโตๆครับน่ารักมากครับชอบมากเลยนะครับขอบคุณน้องโวรดามากๆเลยครับ อ่าต่อไปนี่ฮะโอ้โห อันนี้มาในในแบบรูปแบบของแบบอนิเมะเลยครับผมเป็นไงฮะ นี่ครับ น่ารักมากครับทุกคนนี่มันนี่มันไม่ใช่ Singleplayer แล้วนี่มันอะไรเนี่ยก็น่ารักเลยนะฮะชอบมากๆเลยครับขอบคุณมากเลยนะฮะลายเส้นก็ถือว่าดีนะฮะ สวยงามครับผมสีสันก็โอเคดีเลยครับผม ตาสีเขียวซะด้วยนะน่ารักน่ารักครับผมมีกระดิ่งด้วย โอเคต่อไปภาพต่อไปปุ๊บโอ้โหนี่คือโจโจ้ครับผมทุกคน โจทาโร่นี่มันซิงเกิลโจทาโร่นี่นาอย่างเฟี้ยวใส่หมวกเขียวด้วยนะชุดสีชมพูโอ้โห กเวอร์จัดนะฮะชอบมากครับชอบมากนะฮะเท่ดีครับเท่ดีต่อไปนะฮะมีอีกมีอีกมีอีกนะฮะยังไม่จบนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนปุ๊บ อ่าเดี๋ยวพามาดูนะฮะ อ่านี่ครับอันนี้เป็นล็อตเก่านะนี่ขอบคุณมากเลยนะฮะอันนี้น่ารักมากนะครับแบบแนวแบบเอ่อการ์ตูนจิบิจิบินะครับผมน่ารักมากนะฮะตาแบบ น่ารักแล้วก็ปากมีปากแบบปากมือมือนิดนึงนะฮะผมฟูๆนะครับผมต่อไปโอ้โหตกใจหมดเลยโอ้ อันนี้ผมตลกมากเลยนะผมเห็นครั้งแรกผมขำมากเลยนะฮะคือแบบตาถลนหัวล้านผมฟูจมูกโต ฟันเหยินครบเลยครับผมครบที่เรียกว่าหล่อเลยนะฮะ <laughs> สุดจัดครับทุกคนนี่ฮะขอบคุณมากเลยครับที่วาดให้กันนะครับต่อไปโอ้โหนี่เป็นแบบแนวน่ารักนะฮะเป็นผู้หญิงนะครับผมอ๋อมีเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอือผู้หญิงกระโปรงสั้นจุ๊จู่เลยเนี่ยเห็นหมดแล้วมั้งเนี่ยนี่แล้วมีนี่นะมีแปะโลโก้ผมด้วยนะครับให้รู้นะว่าเป็น Singleplayer โอ้โหขอบคุณมากเลยครับอันนี้ลายเส้นก็ดูดีนะครับลายเส้นนะฮะขอบคุณมากเลยครับอ่านี่เป็นแบบเหมือน Squid Game นะฮะโอ้โหนี่ผมทองด้วยนะครับอันนี้ผมทองนะฮะ หน้าหน้ามีคางแหลมทำให้ทำให้ดูหล่อเท่ตามีความแบบว่าตาแบบตางงๆนิดนึงนะครับใส่เสื้อแบบ Squid Game เลยนะครับสีชมพูด้านหลังนี่คือแบบบ่งบอกถึง Squid Game เต็มๆนะฮะสวยดีสวยดี ต่อไปนี่ฮะอันสุดท้ายนะโอ้โหอันนี้น่ารักมากอันนี้เหมือนถืออังเปาแล้วเปล่าเนี่ยใส่ชุดสีแดงนะฮะมียังมีแบบโลโก้ Singleplayer ตรงนี้ด้วยนะฮะผมดำ ตาเดี๋ยวนะตาสลับกันใช่ไหมเนี่ยโอ้โหอันนี้ดูเหมือนแบบเหมือนผีๆเลยนะน่ารักดีนะฮะทุกคนประมาณนี้ครับถ้าใครอยากจะส่ง fan art ส่งมาได้นะครับผมก็จะเอามาลงในชุมชนนะครับผมถ้าชอบกดไลค์ชอบมากกด sub เจอแบบพาหน้าทุกคนขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับผม